สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชนชนกคงแพทย์นะคะ หรือว่าครูปุ้ยนะคะ ครูปุ้ยจะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิดีโอที่ผ่านมาเราได้เรียนกันไปในเรื่องของทักษะต่างๆในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ นักเรียนมีความเข้าใจทักษะใดบ้างเอ่ย เราได้เรียนในทักษะใดกันบ้างแล้วคะ จำได้ไหมเอ่ยนะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนทักษะต่างๆเหล่านั้นให้เรียนได้ฟังกันอีกครั้งนะคะสำหรับความรู้ที่ครูจะสอนเนี่ยนักเรียนสามารถจดลงในสมุดแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยจะใช้สมุด1เล่มนะคะ วันนี้นะคะครูจะขอทบทวนในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นทักษะต่างๆใช่ไหมคะ ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะใช้ความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยในหลายๆด้านเลยใช่ไหมคะ มีวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากมายเลยนะคะ อย่างเช่นในด้านของการแก้ไขปัญหาต่างๆใช่ไหมคะ ด้านของการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือว่าด้านในการประกอบอาชีพต่างๆ หรือว่าแม้แต่ด้านอาหาร ด้านสุขภาพ ด้านพลานามัยนะคะ ก็ยังใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะ และหลักการทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้นะคะ ก็มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากมาย แล้วก็มีความสำคัญนะคะ ซึ่งการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั้นนะคะ เราก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็เป็นการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเราใช่ไหมคะ ซึ่งจะเกิดมาจากอะไรก่อนเลย จะเกิดมาจากความสงสัยนะคะ เมื่อเราเกิดความสงสัยแล้วนะคะ เราก็อาจจะตั้งคำถามนะคะ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีเรื่องให้สงสัยหรือว่าอยากที่จะหาคำตอบในหลายๆด้านเลยนะคะ เมื่อเราสงสัยแล้วเราก็ต้องมีการตั้งคำถามเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ เมื่อเราอยากรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไร เราก็ต้องการที่จะไปหาคำตอบมันใช่ไหมคะลูก การตั้งคำถามเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาคำตอบ โดยวิธีการหาคำตอบก็คือ เป็นการรวบรวมข้อมูลหรืออธิบายนะคะ หรือว่าเชื่อมโยงความรู้ค่ะ พอเราได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ เราก็จะสื่อสารสิ่งที่ค้นพบออกไปใช่ไหมคะ นี่ก็คือเป็นการสืบเสาะหาความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์ในขั้นพื้นฐานเลย และนักเรียนยังจำได้หรือเปล่าคะว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีอยู่กี่ทักษะ จากชั้นป.4 เนี่ยก็ได้เรียนกันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 14 ทักษะนะคะ แต่วันนี้นะคะ สำหรับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานเนี่ยเราจะเรียนกันแค่ 8 ทักษะนั่นเองนะคะสำหรับป.5 ของเรานะคะ ในขั้นพื้นฐานเนี่ย จากวิดีโอที่นักเรียนดูมาเนี่ยจำได้หรือเปล่าว่าเรียนทักษะอะไรไปบ้างคะ จำได้หรือเปล่าคะ ในของชั้นของป.5 ทักษะที่เราจะเรียนกันนั้น ก่อนที่เราจะไปเรียนครูจะมาทบทวนทักษะ ทั้ง 8 ทักษะขั้นพื้นฐานให้นักเรียนก่อนค่ะ ทักษะที่ 1 ก็คือ ทักษะการสังเกต ทักษะที่ 2 ก็คือ ทักษะการจำแนกประเภทนะคะ ทักษะที่ 3 เป็นทักษะการวัด ทักษะที่ 4 ทักษะการใช้จำนวน ทักษะที่ 5 ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา ทักษะที่ 6 ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทักษะที่ 7 ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูลและทักษะที่ 8 ค่ะ ทักษะการพยากรณ์นั่นเอง จำได้หมดทุกทักษะหรือเปล่า ในของป.5 เราจะเรียนที่เราเรียนกันผ่านมา วันนี้ครูจะขอทบทวนในเรื่องของ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน ครูมีเกมนะคะ มาให้นักเรียนได้ เล่นกันค่ะ จะมีเกมจับผิดภาพนะคะ มาให้นักเรียนดูค่ะ ภาพนี้ สังเกตค่ะ ภาพที่ 1 และภาพที่ 2 ภาพนี้มีจุดแตกต่างกันอยู่กี่จุด ครูให้เวลานักเรียนดูนะคะ ประมาณ 2 นาทีค่ะ ลองสังเกตดีๆนะคะ ภาพที่ 1 และที่ภาพที่ 2 เนี่ย มีจุดไหนที่แตกต่างกันค่ะ และมีกี่จุด เหลือเวลาอีก1 นาทีค่ะ เรามาดูความแตกต่าง กันค่ะ ครูให้ภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาพต้นแบบนะคะ มีสุนัขสองตัวแล้วก็ บ้านใช่ไหมคะบ้านเขียนว่าอะไรเอ่ย dog dog เรามาดูภาพที่สองมีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างคะ อย่างแรกเลย เมื่อกี้บ้านใช่ไหม dog dog ต่อมาภาพที่สอง ตัวนี้อะไรเอ่ย god God นี่คือจุดแตกต่างกันแล้วหนึ่ง ต่อมาอะไรอีก เห็นก้อนเมฆไหมคะ ก้อนเมฆ ตรงนี้ปลายแหลม ส่วนตรงนี้ ไม่มีใช่ไหมคะ ต่อมา จุดไหนอีกคะ ขาสุนัขตรงนี้นะคะ ขาสุนัข จุดอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตาของสุนัขใช่ไหมคะ จุดแรกก็จะเป็นตาสีเข้ม จุดนี้เป็นตาสีอ่อน มีอีกไหมเอ่ย มีกระดูกสุนัขด้วยนะคะ กระดูกสุนัข อันนี้มีหนึ่ง แต่ภาพนี้มีสอง มีอีกไหมเอ่ย มีทั้งหมด5จุดที่แตกต่างกัน ใครถูกหมดบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ที่ครูให้นักเรียนนะคะ มาเล่นเกมจับผิดภาพนะคะ ครูก็คือจะทบทวนในเรื่องของทักษะการสังเกตจากป.4 ที่เราเรียนมาแล้วในทักษะการสังเกต ในภาพนี้นะคะ เป็นการสังเกตโดยใช้อะไรเอ่ย โดยใช้ตานะคะ สำหรับป.5 ของเรา จะเรียนอยู่ในเรื่องของทักษะอะไรแล้วเอ่ยเมื่อกี้ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ จดไว้ในสมุดเพื่อเป็นความรู้เลย นะคะ สำหรับทักษะการจัดกระทำ และสื่อความหมายข้อมูล เขาบอกว่าเป็นการนำข้อมูลจากการสำรวจตรวจสอบนะคะ เรามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย อย่างเช่น มาจากการสืบค้นข้อมูล มาจากการสำรวจ การสังเกต การวัด หรือว่าการทดลอง มาจัดกระทำในรูปแบบต่างๆ มีข้อมูลอยู่แล้ว เรามาจัดทำข้อมูลค่ะ ในรูปแบบต่างๆ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้มีความเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพื่อให้มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น และ เพื่อให้มีความรวดเร็ว ถ้าสมมติคุณครู มีสถานการณ์มาให้นักเรียนเนี่ย เป็นข้อความยาวๆเลย5บรรทัดให้นักเรียนอ่าน นักเรียนอาจจะเป็นยังไงคะ น่าเบื่อใช่ไหมคะเป็น โดยการนำเสนอเป็นข้อความหรือว่า เขียนยาวๆนักเรียนก็จะน่าเบื่อใช่ไหมคะ ฉะนั้นทักษะนี้นะคะเป็นการนำข้อมูลเนี่ย มาจัดกระทำในรูปแบบใหม่ค่ะเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายถูกต้องแล้วก็ รวดเร็วรวบรัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลจะสามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะเรามีข้อมูลอยู่แล้วการนำเสนอข้อมูลอาจจะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใดบ้างคะอย่างเช่น นำเสนอโดยการพูดหรือเขียนบรรยาย ก็จะเป็นการนำเสนอเหมือนกันที่คุณครูพูดใช่ไหมคะพูดให้นักเรียนฟังแบบนี้ก็เป็นการนำเสนอหรือว่าการเขียนบรรยาย ก็ได้ อย่างที่สองนำเสนอโดยใช้แผนภาพนะคะ ต่อไปนำเสนอโดยใช้ ตาราง หรือว่านำเสนอโดยใช้กราฟ เขียนแบบนี้เห็นไหมนักเรียนอาจจะเป็นข้อความน่าเบื่อ แต่ นะคะครูก็มีตัวอย่างใช่ไหมคะรูปแบบการนำเสนอมาให้ดู เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ สำหรับการนำเสนอข้อมูลนะคะด้วย เส้นกราฟนี่นะคะเป็นตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลด้วยเส้นกราฟนะคะจะมีชุดข้อมูลอยู่กี่ชุดเอ่ย3ชุดใช่ไหมคะจะมีชุดข้อมูลอยู่3ชุดนะคะ มี3ชุดนะคะ ทีนี้ ชุดแรกชุดที่1เป็นอะไรเอ่ยเส้นสีแดงนะคะ ชุดที่2จะเป็นเส้นสีดำและชุดที่3เป็นเส้นสีขาว นะคะหรือว่า เป็นข้อมูลแบบแบ่งประเภทต่างๆนะคะมี4ประเภทนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเพื่อให้นักเรียนดูเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นการนำข้อมูลด้วยกราฟเส้นค่ะต่อไปตัวอย่างที่2การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิวงกลม จากแผนภูมิวงกลมนะคะสีชมพูแทนอะไรเอ่ย การขายในไตรมาสที่1นะคะไตรมาสก็คือเกี่ยวกับในการขายอย่างเช่นในเดือนแรกหรือว่า เดือนที่2เดือนที่3นะคะเขาเรียกว่าไตรมาสเป็นการ ต่อมาสีชมพูมีมากที่สุดใช่ไหมคะ สีอะไรมีน้อยที่สุดเอ่ย สีเขียวสีเขียวจัดเป็นไตรมาสที่4นะคะอันนี้เป็นการนำเสนอ ข้อมูลด้วยแผนภูมิวงกลมนะคะต่อมาตัวอย่างที่3อาจจะนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิแท่งแบบนี้เขาเรียกว่าแผนภูมิแท่งใช่ไหมคะ มีชุดข้อมูลอยู่กี่ชุดคะ3ชุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสินค้าอยู่4ประเภทนะคะอย่างเช่นชุดที่1สีอะไรเอ่ย สีส้มนะคะ ชุดที่2สีม่วงและชุดที่3เป็นสีฟ้านะคะ นี่เป็นตัวอย่างแผนภูมิแท่งนะคะ อาจจะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิรูปภาพก็ได้ใช่ไหมคะ แผนภูมิรูปภาพนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อินโฟ กราฟิกนะคะ อินโฟกราฟิกนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้เลยมีสัตว์อยู่กี่ประเภทเอ่ย 5 ประเภทใช่ไหมคะ เขาบอกว่ากำหนดให้สัตว์1รูปแทนจำนวนสัตว์5ตัว แทนจำนวนสัตว์5ตัวนะคะ หมูมีกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 หมู5ตัวนะคะ1รูปแทน5ตัว แสดงว่าหมู5ตัวเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 25 ใช่ไหมคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเป็ด 3ตัว แต่เขาบอกว่าสัตว์1รูปแทน5ตัว แสดงว่าเป็ดกี่ตัว 15 ตัวใช่ไหมคะ ส่วนกระต่ายเต่าและสิงโตครูให้นักเรียนคิดเอง นะคะ คิดออกแล้วใช่ไหมคะ ถูกหรือเปล่า จากตัวอย่างที่เราดูไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็คืออย่างเช่นเรามีข้อมูลอยู่ อาจจะเขียนเป็น ข้อความบรรยายยาวๆนะคะ เราก็มาจัดกระทำในรูปแบบใหม่ให้มีความรู้เข้าใจง่ายถูกต้องและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เมื่อกี้มีอะไรบ้างคะ อย่างเช่นการ เป็นการใช้แผนภาพ ใช้ตารางนะคะ เป็นแผนภูมิ เป็นเส้นกราฟก็ได้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างสถานการณ์มาให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกัน ตอนนี้นักเรียนสามารถ นำกระดาษหรือว่าสมุดนะคะ มาจด ตัวอย่างของครูไว้ได้เลย แล้วเขียนโจทย์ลงไปเลยค่ะ วันนี้จะมี2ตัวอย่างมาให้นักเรียนดู นะคะ ตัวอย่างที่1จะมีข้อความยาวๆมาให้นักเรียนอ่านค่ะ เขาบอกว่าการมาสายของนักเรียนชั้นป.5 โรงเรียนแสนดี ใน1สัปดาห์ จันทร์ถึงศุกร์ คือ 15 7 13 5 และ 16 คนตามลำดับ จากข้อมูลนี้จะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบใดจึงเข้าใจง่าย เขาบอกว่าการมาสายของป.5 โรงเรียนแสนดี1สัปดาห์ 1สัปดาห์ที่เราไปโรงเรียน มีวันไหนบ้างคะ จันทร์ถึงวันศุกร์มีกี่วันเอ่ย 5 วัน นะคะ ก็มี 15 7 13 5 และ 16 คนตามลำดับ เนี่ยจากข้อความยาวๆ นักเรียนสามารถทำรูปแบบใด ถึงจะให้ครูอ่านให้ผู้อื่นอ่านสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อาจจะสื่อในรูปแบบใดที่ง่าย ลองทำดู นะคะลองทำดูค่ะ เมื่อนักเรียนลองทำแล้ว เดี๋ยวครู มาเฉลยในรูปแบบหนึ่งที่ครูได้จัดกระทำให้นักเรียนอ่านเพื่อเพิ่มความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น ก็คือ ครูเขียนไว้ก่อนเลยว่าการมาสายของนักเรียนชั้นป .5 โรงเรียนแสนดีใน1สัปดาห์ และครูจะจัดกระทำโดยใช้ ตารางค่ะครูจะจัดกระทำโดยใช้ตารางมาให้นักเรียนเลยนี่เลย จะมีหัวข้อว่า วันนะคะช่องแรก วันแล้วก็ นักเรียนที่มาสายนะคะวงเล็บคนนะคะมีหน่วย วันแล้วก็นักเรียนที่มาสายใช่ไหมคะ วันที่เรามาโรงเรียนใช่ไหมเขาบอกว่าใน1สัปดาห์ก็แสดงว่ามีจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีและ ศุกร์ค่ะ วันจันทร์เขาบอกว่ามีกี่คนเอ่ยครูขอย้อนกลับไปดูเมื่อกี้เลย15 7 13 5และ16ตามลำดับแสดงว่า15ต้องเป็นวันอะไรเอ่ย วันจันทร์ตามลำดับนะคะ แล้วก็วันอังคาร7คน วันพุธ13คน วันพฤหัสบดี5คน และวันศุกร์16คนตามลำดับแบบนี้เลยใช่ไหมคะ สรุปว่า ครูมาสื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในรูปแบบของตารางนะคะจากข้อความยาวๆเนี่ย นี่คือมาจากกระทำข้อมูลใหม่ นะคะให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นโดยใช้ตารางหรือนักเรียนบางคนอาจจะใช้แผนภูมิรูปภาพก็ได้ถูกไหมคะ ถ้าใช้เป็นวันจันทร์นักเรียนอาจจะ วาดคนมากี่คนเอ่ย15คน วันอังคารอาจจะวาดเป็น7คนใช่ไหมคะวันพุธ13และวันพฤหัสบดี5คนและวันศุกร์16คนนะคะหรืออาจจะนำเสนอในรูปแบบของ แผนภูมิวงกลมก็ได้ใช่ไหมคะ ต่อมาตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2ข้อความยาวเลยกี่บรรทัดเอ่ย5บรรทัดลองดูค่ะ ตัวอย่างที่2ลองดูค่ะ ผีเสื้อที่เติบโตเต็มที่แล้วจะออกไข่ภายใน 23 วัน ผีเสื้อเจริญจากไข่กลายเป็นตัวหนอน 4 วัน ตัวหนอนกลายเป็นดักแด้ 35-42 วัน ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อ 7-13 วัน เจริญเต็มที่แล้วจะออกไข่ วงจรชีวิตหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อย จากข้อมูลดังกล่าวเขียนอย่างไรให้เข้าใจง่ายคะ ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นการนำเสนอโดยใช้ข้อความใช่ไหมคะ และครูจะจัด กระทำสื่อความหมายข้อมูลใหม่ให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นได้ยังไงดีคะ ผีเสื้อที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว 23 วัน เจริญผีเสื้อไปเป็นไข่กลายเป็นตัวหนอน ตัวหนอนกลายเป็นดักแด้ ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อ วงจรชีวิตหมุนเช่นนี้ไปเรื่อย จากที่เรียนผ่านมา นักเรียนคิดว่า ทำแบบไหน สื่อความหมายได้ง่ายที่สุดเอ่ย ให้เวลา 2 นาทีค่ะ ลองคิดดูนะคะ ลองคิดดูค่ะ สำหรับของครู ครูจะใช้เป็น แผนภาพค่ะ ใช่ไหมคะ ใช้เป็นแผนภาพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย วงจรชีวิตของผีเสื้อนั่นเองเรามาดูกันค่ะ อย่างแรกเลย ผีเสื้อที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะออก ไข่ภายในกี่วันคะ 23 วันค่ะ เราก็เขียนได้เลย 23 วัน วงจรชีวิตใช้อะไรเป็นสัญลักษณ์เอ่ย ใช้ลูกศรนะคะ ใช้ลูกศรแล้ว เป็นวงจรเป็นวัฏจักรแสดงว่ามันต้องเป็นรูปร่างยังไงเอ่ย เป็นวงกลมย้อนกลับไปกลับมาได้ใช่ไหมคะ เป็นวงกลมนะคะ ผีเสื้อที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ออกไข่ภายใน 23 วัน หลังจากนั้นไข่ก็จะเจริญกลายเป็น อะไรเอ่ย ตัวหนอน 4 วันใช่ไหมคะ จากข้อความเมื่อกี้เลย ต่อไปตัวหนอนก็จะเจริญต่อไปกลายเป็น ดักแด้นะคะ ตัวหนอนเจริญเติบโตเป็นดักแด้ประมาณ 35 ถึง 42 วันเลยจากข้อความเมื่อกี้ หลังจากนั้นดักแด้ก็จะเติบโตเจริญเรื่อยๆ ไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย กี่วันคะ 7 ถึง 13 วัน ครูก็เลยแสดงออกมาเป็นแผนภาพวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนั่นเองนะคะ จากข้อความยาวๆมา ครูก็จะทำเป็นแผนภาพวัฏจักรชีวิตนั่นเองนะคะ มีใครทำได้แบบอื่นหรือเปล่าเอ่ย นักเรียนอาจจะทำเป็นแผนภาพวงจรชีวิตแบบของนักเรียนนะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้เป็นข้อความเขียนลงไป หรือว่าอาจจะวาดภาพใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างที่ผ่านมา เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน ก่อนที่จะกลับไปทบทวนนะคะ ครูจะมีการสรุปให้อีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ เรามาดูทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เขาบอกว่าเป็นการนำเสนอนำข้อมูลเนี่ยที่เราได้จากการสืบค้นข้อมูล การสำรวจต่างๆ จากการทดลองมาจัดกระทำในรูปแบบใหม่ค่ะ รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้หลายรูปแบบแล้วนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลาวันนี้ ครูให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาด้วยนะคะ และทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะสำหรับวิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามต่อไปได้ในวิดีโอหน้านะคะ และอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และดูแลตัวเองด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ เวลาออกไปไหนก็สวมแมสสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย